สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้เห็นตัวหนึ่งครับ V16 V15 V16 นะครับ อันนี้ V16 นะครับไซส์มินิชุดนี้จะเป็นชุดมินิครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ กวางแดงนะครับ ไซส์เล็กไซส์มินิขนาด 2461 ขนาด 2461 รูปร่างสมส่วนงาม หน้ากว้างนะครับ เขาสูง เขาบนสูงหน้ากว้าง เขาบนสูงหน้ากว้างครับ ปืนเลื้อย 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 วีเหรอวีก็งามครับ วีก็งามปืนก็คม หน้ากว้างงามแต่ละครับ รับชนได้ทุกสนาม ถ้าชนบ่ได้ชนนี่นะ ก็จะเอาไปประกวดก็ได้ <laughs> สวยงาม สนใจกระทักมาเลยนะครับ 0650047920 หรือว่า ทักแชทก็ได้ครับ หน้าเป็นกว้างกว้าง เอียงดีๆป่ะเอียงดีๆให้เป็น สนใจกระทักมาเลยนะครับ สวยๆครับ สวยๆครับ เล็กยาว เล็กยาว